สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับ Facebook แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมต้องต้องบอกว่านะฮะได้ทำตามสัญญาและก็คำเรียกคำคำคำเรียกว่าเรียกร้องนะครับผมหลังจากที่ได้นำเสนอในส่วนของ Ford Wildtrak นะครับผม สี่ ประตูนะฮะ สองจุดสอง สีส้ม คันนั้น <laughs> คันนั้นไปแล้วท้ายคลิปผมได้บอกว่ามีสีขาวอีกคัน วันนี้ก็เลยทำตามที่พูดไว้นะครับว่าจะพามาชมเจ้า Ford อ่า Ranger คันนี้ Wildtrak สองพันสอง ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับผมซึ่งก็เป็นโมเดลเดียวกันกับคันที่อยู่ด้านนู้นเนาะนะฮะ มาชมกันดีกว่านะครับว่ามีความพิเศษยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าไมล์แค่ สองหมื่น กิโลนะฮะคันนู้นไมล์หกหมื่น กิโลผมก็เรียกว่าเอามาเอามาเทียบมาให้ดูนิดนึง <laughs> แอบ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 เทียบนิดนึงนะฮะก็พามาดูคันนี้นะครับมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับเห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีในส่วนของสกู๊ปด้านหน้านะครับผมจะสีดำตัดขาวอย่างนี้นะครับผมเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมซึ่งตัวนี้หลายท่านนิยมนะครับเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที หรือว่าตัว Wildtrak อย่างนี้เองเอาไปแต่งเพิ่มเติมหรือบางคันเอาไปทำเหมือน Raptor เลยก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวกระจังหน้าที่มีคำว่า Ford ซึ่งคันนั้นจะเป็นสีแดงคันนี้ทำเป็นสีดำมี แอล อี ดี สาม ดวงเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับโอเคไปดูรอบคันกันหน่อยนะครับคันนี้อย่างที่บอกครับเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็คือเป็นตัว Wildtrak ตัว สองจุดสอง หก สปีดนะครับเนี่ยในเรื่องของล้ออลลอยก็สวยงามทีเดียวนะครับมาดูรอบคันกันหน่อยนะครับ ให้ดูความเดิมนะฮะให้ดูความเดิมแล้วก็ การเขาเรียกว่า body body ของตัวรถนะครับผมอ่าโอเคด้านหลังก็จะมีคำว่า Wildtrak Ranger มีกล้องนะครับ built-in อยู่ในตัวของโลโก้เลยแบบเดียวกันเลยนะครับสวยงามมากนะฮะ นี่โอเคนะครับกันชนท้ายก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์มาให้มีทั้งกล้องถอยมีทั้งเซ็นเซอร์สี่จุดเลยนะนะครับโอเคเป็นออปชั่นเพิ่มเติมไม่โม้เยอะไม่โม้เยอะเพราะว่าคลิปก่อนได้อธิบายไปในส่วนของคันสีส้มไปแล้วนะครับโอเคมาดูความเดิมไม่ใช่มีมาดูส่วนที่พิเศษภายในดีกว่าจะรีบไปไหนนี่ พี่ต้องรีบทำไมต้องรีบ <laughs> ให้ดู ให้ดูภายในของ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับผมอ่ามีหนังดำนะครับแล้วก็เดินด้ายสลับส้มให้ด้วยนะฮะเหมือนตัวท็อปอย่างที่บอกครับผมนี่นี่อันนี้อันนี้พิเศษอันนี้พิเศษมีลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็นดอก tweeter ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นดอกที่มีทรงแบบนี้นะครับคุณภาพเสียงนะครับเพราะผมก็ไม่มั่นใจว่ายี่ห้ออะไร เขาเรียกอะไรเนี่ย Max X นะครับ M Max X หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะแต่นะครับก็ต้องบอกว่าการจัดวางตำแหน่งของอ่า tweeter ตัวนี้วางได้ดีพอสมควรนะครับบางคันก็เอามาไว้ข้างบนหรือว่าติดตรงอ่าแผงคอนโซลด้านหน้าอย่างเงี้ยก็จะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เนาะแต่มาดูคันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแต่ภายในนะฮะเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมไม่ได้ใส่ preamp อะไร เจาะเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็ทำให้ความเดิมความสวยของทาง Wildtrak ก็ยังคงความสวยอยู่แล้วนะครับเบาะหนังดังดำตัดสีส้มอย่างที่บอกก็สวยงามทีเดียวนะครับตามแบบฉบับของ Ford เนาะ multifunction พวงมาลัยนะครับทรง Wildtrak ก็สวยงาม แล้วก็ดูบึกบึนสไตล์อเมริกันอยู่แล้วนะฮะโอเคสวยงามทีเดียวนะครับไม่พูดเยอะ <laughs> มาดูความหล่อนะครับความหล่อแล้วก็ความพิเศษของด้านหลังดีกว่าเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านะครับฝั่งนี้ให้ให้ออยให้ออยถ่ายดีกว่านะโอ้แต่ตัวนี้ เห็นไหมมันจะเห็นเลยนะนี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นผมไปอยู่ฝั่งนู้นเออ แวบนะครับแวบนะครับ เปิด <laughs> เปิดให้ดูเลย <laughs> ตอนแรกปิดอยู่เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะครับดังที่ผมบอกเมื่อกี้คันนี้ก็แอบหล่อไว้ด้านในนะครับผมโดยการปิดตัวนี้ไว้นะครับเป็นเบาะหลังของทาง Ford นะครับก็ทำอ่าเขาเรียกว่าเป็นตีตู้เป็นตีบล็อกตัวนี้ขึ้นมาเลยนะเป็นลักษณะงานอ่าขึ้นรูปใหม่นะครับผมเป็นของโอมออดิโอนะครับก็สวยงามทีเดียวเพราะว่าฝังลูกอ่าฝังดอกลำโพงตัวนี้น่าจะประมาณ สิบนิ้วไหมแปดนิ้วสิบนิ้วแต่คือผมไม่มีความรู้ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเรื่องเครื่องเสียงว่าดอกลำโพงมันกี่นิ้วอะไรยังไงนะแต่นะครับผมมองว่าถ้าแม่เหล็กใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเบียดแน่นแน่นอน <laughs> มีมีกระแทกแล้วกันนะครับมีแน่นแล้วกันเปิดเพลงช้านี่เอาเอาไงว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยนะครับเพราะว่าดอกเขาใหญ่มากคู่หน้าไอ้คู่คู่หนึ่งเลยนะครับก็การเดินแล้วก็การเดินสายแล้วก็การจัดวางตำแหน่งผมชอบในเรื่องของการ built-in ตรงนี้นะครับสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็นะครับอุปกรณ์เครื่องมือก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวหาที่จัดวางให้นะฮะพอดีเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีแม่แรงหรือเปล่านะครับนะสวยงามทีเดียวนะครับตามแบบฉบับของ Ford นะครับโอเคไม่พูดเยอะไป เดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นตัว Wildtrak นะครับผมรถใหม่ก็หลักล้านก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาถึงตัวนี้นะครับผม ให้ราคาเท่ากันเลย นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทล้านหนึ่งแล้วกันนะครับขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันกับคันนั้นเลยเพราะว่าคันนี้แต่งตกแต่งก็จริงแต่ว่าเป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับตัวนั้นเป็นปี สิบแปด เลยก็แต่ไม่คันนั้นหกหมื่นคันนี้ สองหมื่น โลนะครับใครที่ชอบสีไหนแล้วกันนะครับสีไหนเลือกเอาเลย <laughs> ให้เลือกเลยแล้วกันนะครับสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี Line เลยนะครับท่านใดที่ติดต่อหรือว่าแอดไลน์อัตโนมัติมาไม่ได้นะครับผมฝากไว้เลย ค้นหาจาก ไอ ดี Line พิมพ์เบอร์ผมเข้าไปเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 รับรองว่าขึ้น Line แอดติดต่อได้ทันทีนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในคันนี้หรือว่าคันไหนก็แล้วแต่นะครับผมสามารถส่งให้ได้ดูเป็นคลิปส่วนตัวเลยนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามนะครับวันหลังมีรถอะไรที่น่าสนใจผมจะพามานำเสนออีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับสองคันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ